ทะเลน้อยนะครับรองสารวัตรกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปราม
ครับ
วันนี้มาตามหมายศาลอาญา ลงวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ 54042/2567 นะครับ ด้วยพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามครับ ผู้ร้องหมายถึงผู้บังคับการปราบปรามด้วยนายธนวัฒน์ซึ่งต้องหาว่าทำผิดฐานฉ้อโกงและฟอกเงินนะครับ กรณีมีหลักฐานตามสมควรว่านายธนวัฒน์ครับทำผิดอาญาซึ่งมีอัตราโทษสูงเกินกว่า 3 ปี แล้วก็มีน่าจะหลบหนีนะครับเพราะฉะนั้นให้จับกุมนายธนวัฒน์ไปส่งที่กองบังคับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามนะครับ
ครับ
เราเป็น เจ้าตัวตามหมายนี้ถูกไหมยัง
เราเป็นบุคคลตามหมายนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่เคยถูกจับกุมตามหมายนี้มาก่อนครับ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
โอเคครับงั้นเดี๋ยวต่อไปผมจะแจ้งสิทธิ์ว่าเราจะต้องถูกจับกุมไปที่กองกำกับการหนึ่งครับ
ครับ ใช่นัดทนายไว้ตรงนั้นอยู่แล้วครับเนี่ยกำลังไปเจอทนาย
ครับ เรามีสิทธิ์ที่จะ ให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับ
ครับ
ถ้อยคำของเราสามารถใช้เป็นพยานหลักฐานการสอบสวนได้
ครับ ครับ
นะครับมีสิทธิ์ที่จะ แจ้งญาตินะครับ
ได้ เดี๋ยวบอกน้อง
ญาติหรือคนไว้วางใจนะครับให้ทราบถึงการจับกุมในครั้งแรก
ได้ครับ ได้ครับ
พอถึงที่ทำการนะครับมีสิทธิ์ที่รับการรักษาเมื่อเจ็บป่วย
ได้ครับ ได้ ได้
โดยเร็ว
แจ้งทนายได้ครับ
มีสิท ธิ์ที่จะพบและปรึกษาผู้ที่เป็นทนายความตัวประกันตัวมีสิทธิ์ที่จะให้ทนายความหรือผู้ไว้วางใจของเราเข้ารับการฟังการสอบสวน
ได้ครับได้ครับ
นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะ
งั้นผมก็ต้องเอาน้องมา
ควบคุมตัวไป
ครับเดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวอาจารย์ออสท่านครับเดี๋ยวตอนนี้อยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่แล้ว
ที่กองปราบ
ได้ครับผมบอกน้องนี่
ได้ครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปกับผม
ได้